อุณหภูมิในร่างกายเราอะเราก็รู้สึกว่าปกตินะเวียนหัวเฉยๆแต่ว่าในร่างกายเราอะ ข้างในเราอะนะอุณหภูมิมันขึ้นไปสี่สิบคือว่าที่เช่นตอนเนี้ยอากาศร้อนใช่ไหมเราอะไปเล่นกลางแดดกลางอะไรแล้วอุณหภูมิในร่างกายเราอะเราไม่รู้หรอกว่าร่างกายเราอะมันร้อนไปเท่าไหร่ ถ้าปัสสาวะเราสีเข้มเราเริ่มขาดอะไร ขาดน้ำอ่าหมายถึงว่าร่างกายเราเริ่มทำงานหนักแล้วถ้ายิ่งใครนะที่สีออกส้มเลยไปโค้กเลยเป๊ปซี่เลยเริ่มเลยอันตรายเลยต้องรีบไปหาหมอโดยทันทีนะครับแล้วก็ <coughs> ต่อไปวิธีการป้องกันเลย หลีกเลี่ยงการออกไปเล่นในกลางแดดกลางแจ้งนะครับที่ว่าเขาเล่นอาทิเช่นฟุตบอลอเมริกันฟุตบอลเห็นไหมที่เขาแข่งกันอยู่แล้วก็น็อกหมดสติในสนามช็อกตายก็จะมาเกิดจากอาการ Heatstroke นะครับดื่มน้ำเยอะๆอ่ามีขวดอยู่ หลักๆเลยคือดื่มน้ำเยอะๆวิธีสังเกตแรกสังเกตง่ายๆคือสังเกตอะไร ปัสสาวะของตัวเองหรือฉี่นะ <laughs> ก็อันนี้คือกิจกรรม WeAreThai นะครับเป็นการแสดงสัญลักษณ์ของอ่าการอยู่ร่วมกันภายใต้พหุพวัฒนธรรมนะครับคำว่า V อย่างนี้อ่ะทำมือขึ้นแล้วก็พูดตามเลย V V อ่าต่อไป R ไทย แล้วก็เฮกระจบ อ่าสั้นๆครับวิดีโอสั้นๆ V R ไทย แล้วก็ A